กำลังนึ่งจ้ะนึ่งมันม่วง จะทำอะไร มาดูกันนะคะ กำลังนึ่งเนาะ นึ่งแบบนี้ละจ้ะ นี่คือขนมไข่นกกระทาเด้อจ้ะ ทำจากมันม่วงเนาะจ้ะ อร่อยมาก ชิมแล้วจ้ะอร่อยอร่อยเหมือนเลย กรอบนอกนุ่มในจ้ะอร่อยอร่อยนะคะ ทำเองกินเองนะคะ มันม่วง เไม่ใช่ขนมไข่นกกระทาเนาะ สมัยเด็กหน่อยชอบกินมากนะคะ โตมาก็ทำเองกินเองเลยเนาะจ้า สุกแล้วจ้า ใส่แป้งมันเนาะจ้ะ แป้งมัน ใส่ลงไปเลย แป้งสาลี่ นิดหน่อย ร้อน ผงฟู น้ำตาล เบลล่าก็ ไปเที่ยวมาหิวนะคะ กินใหญ่เลย อันนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ลูกโครเคร <laughs> เดี๋ยวมาทอดกันเนาะจ้า ทอดเสร็จแล้วนะคะ มันม่วง มันม่วง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะกินได้ไหม มาดูกันจ้าว่าจะกินได้ไหมจ้า เอ้ย หาทำเป็นเนาะ มันม่วงเด้อ มันม่วง ขนมไข่นกกระทา สมัยเด็กน้อยเนาะ ชอบกิน โอ้ ร้อนๆ อยู่เลย กินได้ไหม สุกแล้ว อร่อยเหมือนเลย กรอบนอกนุ่มใน อร่อย อร่อย